วันนี้มีหัวคัสซีมาส่งก็อู่คันหนึ่ง มาดูกันว่าเขาจะต่อเป็นรถอะไรค่ะ เป็นหัวรถสิบล้อของฮีโน่ยูโรสาม เขาเอามาต่อเป็น เป็นกระบะดำคอกเกษตร ตัวแม่ยาวหกเมตรยี่สิบ แล้วก็ตัวลูกพ่วงยาวเจ็ดเมตร คอกสูงสองเมตร นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่า รถที่จะทำออกไปมันเป็นยังไง รถคันนี้ก็ใช้ระยะเวลาประกอบประมาณสี่สิบห้าวัน เป็นอย่างต่ำ เพราะว่ามันเป็นทั้งแม่ทั้งลูกรถคันนี้มันเป็นจะประกอบเป็นกระบะดำค่ะ การปิดออเดอร์คันหนึ่งนี่เวลาขายรถนี่ก็ใช้เวลาปิดนานอยู่ค่ะ ปิดออเดอร์ กว่าแบบถ้าลูกค้าซื้อผ่านไฟแนนซ์นี่ก็ใช้ระยะเวลานานอยู่ค่ะ กว่าจะได้ตัดหัวรถเข้าอู่ แต่คันนี้ลูกค้าเรียบร้อยเรื่องเอกสารไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็ตัดหัวรถเข้าอู่ได้เลย ทางอู่ก็เตรียมสั่งวัสดุอุปกรณ์มาต่อรถ มาต่อตัวลูกพ่วงตัวกระบะแม่ ทั้งอู่เราก็ใช้กระบอกดำไทยไทยยี่ห้อยี่ห้อชิเมวะของบริษัทไทยชิเมวะ เป็นของญี่ปุ่น แล้วก็ คัสซีรถทางเราก็ใช้คัสซีรถตัวลูกนะคะ ทางเราก็ใช้เป็นเหล็กเกรด เอส เอส สี่ร้อย เหล็กที่ใช้ประกอบก็เป็นเหล็ก ประเภท เอส เอส สี่ร้อย ทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้ารถเสร็จแล้วน่ะ มันจะเป็นยังไงแต่ระหว่างนี้ก็จะมีแบบกระบวนการ การผลิตให้ดูเป็นบางส่วนค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบ เรื่องหัวรถไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า